วิธีการใช้งาน Black Diamond Storm นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ จะเป็นปุ่มเดียวเลยนะครับ จะเป็นปุ่มใหญ่ตรงนิ้วโป้งผมนี่นะครับ อ่าไว้ใช้เปิดปิดนะ กดหนึ่งทีนะครับ กดแค่ทีเดียวนะครับ เปิด กดอีกทีนะครับ กดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับ จะเป็นการปิดนะครับ อ่าแต่ว่าปุ่มเล็กๆด้านข้างตรงนี้นะครับ ใช้ได้สองกรณีคือเอาไว้ใช้เปลี่ยนโหมดไฟฉายนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือเอาไว้ล็อกนะครับ เวลาเปลี่ยนโหมดไฟฉายทำยังไงนะครับ ก็กดเปิดสตาร์ทก่อนนะครับ ปุ่มใหญ่นี้ก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มเล็กนะครับ ปุ่มเล็กก็จะเอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับ ดวงไฟข้างหน้าจะมีสามดวงนะครับ จะมีไฟหลัก อันนี้ไฟหลักนะครับ ไฟรองนะครับ แล้วก็จะมีไฟสีนะครับ ซึ่งไฟสีเองก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยการกดปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ จะสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ พอมันเปลี่ยนสีเราก็ปล่อยมือนะครับ อ่า อยากเปลี่ยนอีกเปลี่ยนได้นะครับ มันมีสามสีนะครับ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ อ่า แล้วถ้าอยากจะปิดปิดยังไงก็กดปิดอย่างนี้นะครับ แต่เปิดมายังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นสีขาวนะ โอเค ถ้ากดหนึ่งทีนะครับ กดปุ่มเล็กหนึ่งทีนะครับ มันจะกลับมาเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้ากดอีกทีมันก็จะมันจะวนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราเปลี่ยนโหมดก็แค่กดปุ่มกลมๆเล็กๆเนี่ย ก็จะเปลี่ยนโหมดได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในแต่ละแต่ละไฟเนี่ย แต่ละดวงเนี่ยจะสามารถ dim ได้ dim นี่หมายถึงว่าหรี่แสงนะครับ โดยการที่ว่าอ่าเรากดมาไฟดวงไหนก็ได้นะครับ กดที่ปุ่มใหญ่ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ มันจะมันจะ dim ได้นะครับ ดูที่แสงนี่ครับ มันจะมันจะสามารถหรี่ได้นะครับ ถ้าเปิด max สุดจะติดสองดวงนะครับ นี่ถ้ามันเปิด max สุดจะติดสองดวงแบบนี้นะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟดวงดวงหลักอยู่ แล้วอยากจะติดสองดวงเลยแบบสว่างสุดของของไฟมันสามารถแตะปุ่ม ตรงนี้จะเป็นปุ่ม touch screen ด้านข้างนะครับ สามารถแตะได้ แตะหนึ่งทีนะครับ มันจะติดสองดวงแบบนี้นะครับ ถ้าแตะอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าแตะอีกทีหนึ่งมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวแตะ touch screen ด้านข้างตรงนี้ครับ อาจจะต้องแตะดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งมันอาจจะไม่ค่อยไม่ต้องโดนเต็มๆนิ้วหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเวลาปิดก็แค่ปุ่มนี้ครับ กดทีเดียวแล้วปล่อยนะครับ เปิดปิดมีแค่นี้นะครับ อ่า ส่วนล็อกเนี่ยก็คือปิดปิดหน้าจออย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วกดที่ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ มันต้องกดสองปุ่มพร้อมกันแบบนี้ ผมก็แป๊บนึงนะครับ มันมีมือเดียว อย่างนี้ดีกว่า นี่ถ้าไฟมันกระพริบก็คืออันนี้มันได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะกดอะไรไม่ติดแล้วนะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มใหญ่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ่มเล็กหนึ่ง โดยการที่เรากดพร้อมกันนะครับ กดแบบนี้พร้อมกัน นี่ อันนี้มันจะไม่ติดแล้วนะครับ มันล็อกไว้แล้ว ถ้ามันล็อกเนี่ยมันจะขึ้นไฟกระพริบแบบเมื่อกี้นะครับ สีฟ้า แต่ว่าถ้าอยากจะให้มันกลับมาเป็นแบบเดิมก็กดค้างไว้เหมือนเดิมครับ จนกว่าไฟขาวจะขึ้น พอไฟขาวขึ้นเราก็ปล่อยอย่างเงี้ย มันก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้วิธีการล็อกนะ ก็ต้องกดสองปุ่มนี้นะครับ พร้อมกัน ปลดล็อกก็เหมือนกันกดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ประมาณนี้ครับผม